ครับผมอันนี้เนาะก็จะเป็นแก้วไม้ไผ่นะครับผมแก้วไม้ไผ่อันนี้ก็ความสูงก็เป็นแก้วเหมาะกับที่จะใส่น้ำดื่มใส่กาแฟใส่อะไรได้เนาะความสูงก็อยู่ที่ประมาณสักเนี่ยครับ ประมาณสัก8เซน7เซนครึ่งถึง8เซนเนี่ยเป็นงาน handmade เนาะบางครั้งก็อาจจะผิดพลาดนิดๆหน่อยๆประมาณสักเป็นหลักมิลนะครับผมส่วนมากเขาอยู่ที่ประมาณ8เซนอย่างเงี้ยนะถ้าพี่ๆคนไหนที่สั่งแก้วมาเนาะความปากกระส่วนปากกระบอกความกว้างของปากกระบอกนี่นะครับเดี๋ยวพี่ลองวัดตรงนี้ดูเนาะว่าความกว้างของปากกระบอกอยู่ที่ประมาณสัก7เซน6เซนครึ่งถึง7เซนเนี่ยแหละครับ แก้วน้ำตัวนี้นะครับก็จะเราจะไปต้มด้วยน้ำส้มสายชูป้องกันมอดมาแล้วอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราพี่ๆคนไหนที่ว่าจะเอา ไปใช้อย่างเงี้ยเกิดว่ามันมีเชื้อรานี่ก็ถ้าเราเชื้อราจะมีลดน้อยมากเนาะไม่ถึงว่าไม่มีเชื้อราเลยก็ไม่ใช่นะมันจะมีเชื้อราอยู่บ้าง ในกรณีที่เราใช้ไปประจำเนี้ย ส่วนมากเราก็เอามาต้มกับน้ำส้มสายชู หรือว่า ต้มกับแป้งข้าวเหนียวอย่างเงี้ยเนาะ เราเอามาลองมาต้มเอามาต้มดู แต่ถ้าเราล้างสะอาดแล้วเก็บไว้ที่แห้งเงี้ยแก้วก็จะออกมาใช้งานได้ตลอดนะครับผมแก้วพวกนี้เราจะเป็นแก้วที่เรานำกลับมาใช้อยู่หลาย ๆ รอบนะครับผมนี่ก็ทำที่แก้วอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเนาะเป็นแก้วน้ำไม้ไผ่อันนี้เป็นอีกขนาดหนึ่งทำอยู่แค่ประมาณแค่4แบบครับผม ทำเยอะๆก็ไม่ค่อยไหวเนาะก็พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในงานแก้วไม้ไผ่ก็ลองติดต่อมาดูได้เนาะครับผมกับแก้วไม้ไผ่นะครับ